สวัสดีครับ ข่าวของเอ่อที่วัดมหาบุตรนะครับ วัดแม่นาคพระโขนงนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยน้องฉัตรเนี่ยเขาไป แต่งหน้านะครับ ก็คือจากรูปปั้นของแม่นาคพระโขนงเนี่ยซึ่งเป็นรูป รูปเดิมเนาะปิดทองอะไรเงี้ยนะครับนะตอนนี้เขาก็ไปแต่งหน้าใหม่เลยนะครับ ซึ่ง เอ่อจริงๆผมไม่เคยไปมาก่อนนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้ว่าจริงๆคนไทยทุกคนรู้จักอยู่แล้วแม่นาคพระโขนงนะครับ แล้วก็หนังเกี่ยวกับแม่นาคพระโขนงเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับนะผมเลยสงสัยว่าคนจีนเนี่ยนะครับที่เขามาท่องเที่ยวที่ไทยแล้วเนี่ยคนจีนเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย เขารู้จักแม่นาคพระโขนงหรือเปล่าครับ คุณคิดว่าเขารู้จักไหมครับ และถ้าหากว่าเขารู้จักเนี่ยเขาจะรู้จักแม่นาคพระโขนงในชื่อของอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยผมก็ลองเข้าไปดูว่าเอ๊ะแม่นาคพระโขนงเนี่ยนะครับนะคนจีนเขาก็จะอาจจะเรียกเสียงเพี้ยนนิดนึงนะครับถ้าเราใช้คำว่าผินยินนะผินยินก็คือว่า มาหน้านะครับคำแรกเลยคือตัวนี้นะมาหน้า มาหน้าคือพระโขนงคือมาหน้าคือพระโขนงนะครับนะพระโขนงก็ คนจีนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับมาหน้าคือพระโขนงนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยคนจีนอาจจะไม่ค่อยรู้จักคำนี้นะครับคนจีนเนี่ยเขาจะรู้จักคำว่า กุยชี่นานาคำที่สองนะครับ กุยชี่นานา กุยชี่กุยก็คือผี ผีเมียนะครับ เมียที่เป็นผี กุยเชี่ยนานา ให้ทายว่านานาเนี่ยมาจากอะไรนะครับเพราะจริงๆแล้วเรารู้จักคำว่าแม่นาค แม่นาคใช่ไหมครับแต่ว่าแม่นาคเนี่ยเขาจะออกเสียงว่านานานะครับแล้วมันจะมีหนังเรื่องหนึ่ง ที่น่าจะประมาณเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เป็นแม่นาครีบอร์นเนี่ยก็จะไปที่นู่นก็เขาใช้คำนี้เหมือนกันว่ากุยชี่นานานะครับหรือบางคนเนี่ยเออเขาก็ใช้คำนี้คือกุยชี่เหมือนกันออกเสียงเหมือนกันเลยครับพ้องเสียงเลยแต่ว่ามันจะเป็นเขียนด้วยตัวชี่ตัวเนี้ยนะครับแปลว่าเจ็ดนะครับเอ๊ะทำไมเขาถึงใช้คำว่าผีเจ็ดนะครับเพราะว่าผีเจ็ดเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อหนึ่งนะครับที่ว่าชีวิตหลังความตายของเราแล้วเนี่ยในเจ็ดวันแรกเนี่ยนะครับยังไม่ไปไหนยังคงอยู่แถวนั้นนะครับเรามาลองดูกันครับว่าคนจีนเนี่ยนะฮะ เอ่อ เขามา เที่ยว ยังไงกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ย จริงๆแล้วยูทูบเบอร์ ที่เกี่ยวคนจีนเนี่ยเขามาเยอะเลยนะครับเวลาเขามาปุ๊บเขาก็จะถ่ายเป็น บล็อกเกอร์เป็น YouTube นะครับก็เขาก็จะมาดูราคาเขาก็จะวิจารณ์อย่างเช่นว่าเออแปดสิบบาทราคาไม่แพงนะครับนะเข้าของสินค้าในในใน ทางเข้าถนนก่อนที่จะไปวัดมหาบุตรนะครับก็จะมีทั้ง ข้าวของเครื่องใช้นะครับมีกาแฟเอาไปทำบุญนะครับเขาจะมาดูเสื้อผ้าเอ้ย เขาวิจารณ์นะว่าเสื้อผ้าทำไมดูถูกเนาะร้อยกว่าบาทเองเป็นชุดไทยอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าก็มาคำๆดูแล้วมันก็มันก็เนื้อผ้าจริงแล้วมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกนะเพราะว่า ก็เหมือนกับว่าไม่ได้เอาไปใส่อะแต่ว่าเอามาไว้เพื่อที่จะทำบุญที่สถานที่นั้นนะครับนะมันก็มีอันหนึ่งที่เขาก็แปลกหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็เข้าไปในวัดปุ๊บแล้วเขาก็ไปเจอ ไปเจอกระเบื้องกระเบื้องนะครับกระเบื้องขายซึ่งถ้าเป็นคนไทยเราเนี่ยอันนี้คือความแตกต่างของวัฒนธรรมเลยนะครับกระเบื้องปุ๊บเราก็รู้แล้วอ๋อกระเบื้องก็คงจะแบบว่าทำบุญวันเกิดบ้างละทำบุญ กระเบื้องหรือว่ากระเบื้องหลังคาเพื่อที่จะ เอามาสร้างวัดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคนจีนเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมจริงๆแล้วเนี่ยเขาจริงจริงๆถ้าเขาดูเนี่ยจะมีภาพด้านหลังนะครับจะเป็นภาพเหมือนกับการก่อสร้างเนาะเขาก็เข้ามาดูปุ๊บเอ้ยคนจีนเขาทำยังไงเขาก็เขาก็ถามว่าเอ๊ะมันนี่มันขายอะไรอันนี้มันมันคืออะไรแล้วกระเบื้องเขารู้ว่าเป็นกระเบื้องแหละนะครับเขาก็ลองมาเขาเรียกว่าลองมา คิว อาร์ code อ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีพวก คิว อาร์ code แปลภาษาละนะครับแต่ว่าการแปลภาษาเนี่ยก็ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับแปลภาษามาเนี่ยดันไปดันไปออกข้อความประมาณที่ว่า เอ่อให้ความรู้สึกล่องลอยกับเด็กทารกอ่ะมันก็จะประมาณเนี้ยคือมันจะแปลเป็นคำต่อคำซึ่งเขาก็จะงงๆเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยเขาก็จะอ่านดู เออมันมันมันแปลว่าอะไรนะครับนะก็เขาก็ยังไม่เข้าใจ concept แต่ว่าคนจีนเนี่ยเขาก็จะดีนะเขาก็จะไปถาม คือถ้าเขาสงสัยปุ๊บเขาก็จะไปถาม คนไทยแถวนั้นแหละก็จะสื่อสารกันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับถาม ให้เขาดูว่าอันนี้แปลอย่างงู้นแปลอย่างนี้แปลอย่างนั้นแปลอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับนะเพื่อที่เขาจะได้รู้ไงว่ามันคืออะไรนะครับสุดท้ายแล้วก็พนักงานเนี่ยเขาก็มาชี้ให้ดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องของการวันเกิดนะครับนะคุณเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็ด้านหลังเขาก็ชี้ให้ดูเนี่ยคุณเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยนะครับก็ก็ จนสุดท้ายคนจีนก็เข้าใจว่าอ๋ออันนี้มันเป็นการทำบุญนะครับในวันเกิดคุณก็เลือกวันเกิดแบบไหนคุณก็เลือกอย่างนั้นไปนะครับนะอันนี้เป็นหนังนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าเขาใช้คำว่าผีสาวนานานะครับผีสาวนานาหรือว่ารีบอร์นฉายเมื่อปีที่แล้วนะครับเขาบอกก็ทำรายได้ได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราไปเมืองนอกเนี่ยสมมติว่าเราไปเรียกชื่ออะไรบางอย่างนะครับเราไปปุ๊บบางทีคนคนต่างประเทศเขาจะไม่รู้สิ่งที่เราเรียกนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าคนจีนที่มาเนี่ยเขาอาจจะมาใช้คำว่ากุยชีนานาซึ่งเราเอ๊ะมันคืออะไรหรอมันก็คือมาจากคำว่า แม่นาคพระโขนงนี่เองนะครับนะอันนี้อยากจะให้ฟังว่าเวลาที่เขาออกเสียงอันนี้ไม่รู้มีเสียงว่านะเขาจะออกเสียงว่านะเขาจะออกเสียงว่านางหน้านานาแล้วก็พี่มากอ้ายมากนะครับซึ่งมันก็จะออกเสียง เขาจะออกเสียงได้ไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยเหมือนกับที่ที่ คนไทยออกคือนางนาค นางหน้าเขาจะออกยากเขาจะนาหน้านาหน้าก็กลายเป็นนาหน้าไปนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นสัพเพเหระนะครับสนุกสนุกนะครับว่างๆก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับที่วัดมหาบุตรครับ